สบายดี bye, สวัสดีครับทักทาย FC ทุกคนเนาะยินดีตอน C, ทักเอฟซีทุกคนขอสูส่งเพลงบ้านนาขึ้นเก่าทุกคนมือหนึ่งถ้าได้มานาทุกคนแม่เพิ่นซามเข่าแล้วแล้วนะเนาะเดี๋ยวเพิ่นให้ออกมาเพผลลัาธิพัก,ามมากทุกคนแห้งออกมาเห้องเลยออกมาเัมนี้เทาก็บมาคุณละก้วทุกคนเดี๋ยวล้มกันยังมาคือเก่าทุกคนมาบิดอีกคือเก่าอะไรทุกคนมาบิดอี้เาก็ไปคุณละก้วต่ออีกอยู่กับร้านสองคนทุกคน เดี๋ทุกคนเอาใสดน้ำเข้าขึ้นบินคือเก่าืันนี้เป็นวันอังคารวันที่ดเดือนมกราคมทุกคนสีร้องถอดหางแล้วเบิ่งตัวนี้นีใส่ใบตานจะขึ้นหรือขึ้นจะขึ้นหรือบ่ขึ้นห่จักยังบ่เคยจกเสื่อทุกคนเลยเดี๋ยวสีร้องลงเบิ่งทาขีสูดนิดหนึ่งว่าในระหว่างการถอดหางนี่ มันจะกินลมลายทุกคนเลยว้าวนี่ไปเดี๋ยวลุยอยู่สนามเลยทุกคนดูลมกะโอ้รีทายในเตาไพ่นี่แหละทุกคนเลยดังไผ่อยู่ตลาดเลยไปลุยเลยทุกคนให้ร้านน้อยสาววาวลงมาสาวอ้ายอ้ายตัวสีดำนี่ลลงมาเนี่ยร่องสอดทางตัวนี้เลยทุกคนเลยอยู่กับร้านช่องค้นมานี่คุยกำลังเริ่มขึ้นมาแต่บึ้งทุกคน เรียบร้อยทุกคนเอาลงมาแล้วขาดทุกคนเลยนี่ขาดออกในหัวนี่โอ้บรดเรื่องทุกคนเลยลมมันแห้งไี่แหละใบตาลนะขอเสียมันในนี่แหละเนี่ใบตาลอีกอ่าเดี๋ยวใส่ก่อนทุกคนใส่ปิ้กันเลย ขึ้นรับงไม่นุภาดก่อนเลยนี่จ้อยก็ได้เรื่องอนไริใบตานี่กรอบปั้นเพียงทุกคนโอ้ชิดลาเลยเดียบเปลี่ยนโตวใหม่กันทุกคนเรียบร้อยทุกคนเปลี่ยนโตวใหม่วันนี้อัญจุลาสายขาวเขามายึดเชนยึดสายตัวนอแป้งจนเหนื่อยเลย าเห็ดตวใไม่แทนเนาะมต้มงมนขึ้นงายมันจะโมงเงยผู้เจ้าลองใบสีผ้าเขาอือจวดเลยวันนี้ทุกคนไปดูเลยทุกคนเอาม้อนี่แหละมาบินจกสิเป็นในไรในบอบริบินดนเลย ได้ทุกคนเลยลมในแด่นนี่นน โบ้ได้พี่น้องเลยบ้ขึ้นบ้ขึ้นเอามาพี่เอามาพี่เอามาเอามาเอามาพี่ามาพี่ลมอ่อนแล้วมุนลงบ่ปล่อยบ่ปล่อยเอามาโอ้ลานก็นได้ใจมันรักสักทั้งวันห่อลมอ่อนแล้วมุนลงรถเอามาบปล่อยบ่ปล่อย เอาไว้ตัวนี้อะไรเรื่องพี่น้องเจ็บหัวนะมันปวดสมองเจับมันได้ไหมเดี๋ยวเปลี่ยนตัวใหม่ก่อนพี่น้องเอาสายด้ามาคือเก่าหเลยเฮ้ยว่าแล้วนี่หมุนบ่าแล้วอืลมอ่อนแล้วหมุนลงเลยหมุนบ่าแล้วนี่เดี๋ยวต๊ะใหม่กันขาดเลยเรียบร้อยพี่น้องเอาตัวมันขึ้นง่ายๆสบายๆนี่ ลมอ่อนลมพ่อนมันกระ벙งนลงคือตัวนั้นตัวนั้นลมอ่อนลมพ่อนลดงับลงงับลงอ๋อตัวคืนง่ายๆนี่พี่น้องลมอ่อนก็สบายตัวนี่ะเดี๋ยวบินต่ออีกสามโตเลยมานี่ พูดใบมนันออกนี่เติร์ดดังกว่าเก่าอีกได้พี่น้องเลยเติร์ดดังแหงเลยวันนี้เดี๋ยวไปไล่เสือกก่อนกล้องเราจะโฟกัสพี่น้องเ,เลยเรียบร้อยพี่น้องใส่ก๊กชมพอเขาคือเก่าโอ้ยแนบเห็นเลย อังดวงตะเวนเวีน,น,นยังเลยโอ้บอได้ยังเนอะได้แลวทุกคนเ้ยไม่ธรรมดาด้วยลาน้อยตอนนี้นะมาล้วมาหาบ่าวทุกคนเ้ยบ่าวไม่ใช่หว่บอจักโอ้ยลาน้อยเดพี่ลึกบ่าวดำมันต่อไปบินตะอิดนี่ยนี่ เขาไปถอดหางดตายๆอยู่ด้วยกันเด็กตขนาดกูเอาสิมขนาดพักกูหายจนเมื่อยโมโยมพักความจริงอีกทุกคนตายแหละลาน้อยพอแล้วพรแล้วเสียงเสงกันเองเม้ใจ่กุเสียงรงว้าเดกสียงวะเดี๋ยวบอกรัตอนแรงทุกคนตายตายตยมโยอพัความจริงอีได้ลานดกะ พาดพาดมาอีกที่กับคำนะทุกคนแฮงดังเย็นไรดีทุกคนบันนี้นะเตรียมทากกู้เลยแหละ ว่าก uh ็บบอยอมไปพี่น้องเอ้ยบาดนี่เอานั่งอยู่นี่มันมันยืนเบิ่งเฮาเด้ยบาดนี่อือหือเบิร์พลังพวามหยาหยาอ้ยเอ้ยจูบแก้มก็ดีว่าอื้ออุ้ยโอ้ยความรักแบบผูกพันเดี๋ยวกู้ก่อนพี่น้องกู้ก่อนโอ้โหกำลังดังมวน เดือยเรียก่้อาไปแล้วเล่นก่อนแทนจนหอมพี่น้องเอาเกี่ยวเอาของใส่แข่งใส่แข่งไว้นะกี่นี่ลุลลกขึ้นแล้วลุดไปถ้ากลัวไปเมยขนาดโอ้ผมแกช่วยชีวิตเลยโอ้โอ เกืบอบบทันโอ้โเกือบบลอดเดี๋ยวเก็บกู้กันกระลักสิกูกินนี่เว้ยมาของ,งกุ๊กแก้เว้ยแหงดักตืดกลกกุกสะพอน้อยกับผงแกสวยชีวิตไปเลยฮัทชูไม่ขนาดเดี๋ยวลงมาก่อน เรียบร้อยพี่น้องแห้งคำแห้งมวนแห้งดังเรียนไรดีอ๋อคักคักคักฟาดเถอะคำแล้วขั้วอันนี้มันมานอนชนบางลมเลยนี่พี่น้องเอ้ยยังบปลาดพี่น้องดังมวนดีไว้คำให้คำเห็นดี๋ยวขูดใบพี่น้องมันมบางๆครัมันเติดแบบดังๆเลย เดี๋ยวเาเก็บกู้ว่าก่าอนพี่น้องโอกาสนาคลิปนาเขาพบพอกันใหม่เนาะมือน,นี้ได้หอบเธอหนึ่งสำหรับคลิปนี้ก็ไวส้สำนนี้พี่น้องบ๊ายบายสวัสดีครับว้าจะไปจะออกเ่มือบุตรบันาคาากุ๊กไม้เนาะเลยลจอยเอา